I don't think you failed, you just made some bail. Come the day, it gets worse, and I hope you fucking hurt. Huh? Now what's the word, Captain? I think I caught you lacking. There are nine more layers that this hell's packing.
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม CR Gamer เราอยู่กับเกม Five Nights at Freddys 3 นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Five Nights at Freddys 3 นะครับ ต่อจาก EP ถัดไปนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้ลง EP นะ ตอนนี้คือผมกำลังเล่นเกมของ คล้ายๆแบบตัวจอย ไม่ใช่ตัวจอยดิ <laughs> นะคือแบบมินิเกมนะครับ วันนี้ก็ผมก็น่าจะทำคลิปไม่ค่อยยาวหรอกนะครับ เพราะเนื่องจากอะไร <laughs> แอปผมตัดไม่เกินแค่ประมาณ 16 นาทีโอเคแล้วก็เด็กคุณตาแล้วก็เราก็หายไป มา ต้องทำคลิปไม่ถึง 16 นาทีเหรอ บ้านะเราดูกล้องนะครับ คือผมอัดรอบ2 ผมเห็นตาแล้ว น่าจะตาของ Springtrap ดูกล้องนั่นไง นั่นไง Springtrap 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 หาย กดตัวที่2ข้างบนสุดนะครับ กดอันบนสุดเลย ว่าหายอ่ะ ใครอยากเล่นก็ติดต่อผมได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ด้วยอะไรด้วยเนื่องจากของ Five Nights at Freddy's นะครับ คือมันใน Play Store นะ มันต้องซื้ออย่างเดียวเว้ย แล้วก็ทางของ Five Nights at Freddy's 4 โหลดไม่ได้ โหลดไม่ได้ ผมกำลังมาเล่น 1 2 3 ผมกำลังมาเล่น 1 2 3โอเคครับ โปรแกรมนิดเดียวเอง แค่นี้ผมก็แก้ได้ มา Hello. นั่นไงกองพัง ไม่ใช่กองพัง เสียงบอลลูนพังนะครับ เสียงบอลลูน เด็กบอลลูน เรียกว่าบอลลูนบอยนะครับ เสียงเด็กบอลลูนหายมาละ คือเราไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ แค่ ดูไอตัวของ Springtrap ให้ดีนะครับ อย่าให้มันหายไปจากสายตาของเรา ซึ่งว่ามันหายไปจากสายตาของเรา ใช่ มันมาอยู่กับเราแล้ว นะครับ นั่นไงหายละ คือผมจะหาให้มันอยู่ที่โล่งๆเว้ย เพื่อจะผมจะโดนมันได้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่า ว่าไอ้ 3-4 ตัวนั้นมา ผมต้องทำยังไง นะครับ ทอหน่อยทอกดไม่ได้ พี่กดยังไง <laughs> กดยังไง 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 มันมาละ ทอ 11มันลงข้างผมแน่ เชื่อไหม ผมเรียกกลับก่อน นั่นไง 11โลปุ๊บลงมาข้างผมเลย ตายอย่างเดียว <laughs> ก็คือเพิ่งตี 2เองไง ตายอย่างเดียวครับ ตายอย่างเดียว นั่น <laughs> เรียกกลับไม่ได้แล้ว ดื้อนะเรา ตายเลย มาต่อ เขาอาจจะเงียบนิดนึงนะครับผม เนื่องจากตั้งใจเล่น <laughs> ทุกคนว่าแบบผมต้องทำยังไงเนี่ย คือป้องกันในตัว ของ เฟรดดี้แล้วก็เด็กบอลลูนผมต้องทำยังไง ใครมีวิธีนะครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ เฮ้ยอะไร เนี่ยผมขาดแค่สอง ขาดแค่ไม่กี่วิธีอะที่ป้องกันมันได้ไหม นะครับ คือผมแค่ต้อง รอดูมันอย่างเดียวนะ มาละ Springtrap ตัวเก่งของเรา ตัวเก่งของเรา Springtrap Springtrap แล้วคือผมมาเสียงทุกทีหมาเห่าทุกที เมื่อกี้ก็นกร้องอันนี้หมาเห่าตาย ทำคลิปไม่เจริญละ <laughs> กดไปก่อนกดไปก่อน นะครับผมมาคลิปนี้ถึง2ผมขอแค่อย่างเดียวนะครับผมขอให้คลิปนี้ถึง200ไลค์นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะ คนละประมาณแค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ นะดูคลิปไหนก็ได้ครบ1ชั่วโมงนะดูแล้วดูอีกก็ได้ ย้ายคลิปไปเรื่อยๆย้ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับให้ครบ1ชั่วโมงนะ ขอนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีหนึ่งแล้ว ตีสองเกิดปัญหา ตัวโปรแกรมที่3ตัวโปรแกรมที่3มีปัญหา ไฟแลบคืออะไร ไม่รู้ อยู่ดีๆมันก็แดงขึ้นมาเอง เฮ้ยไม่หายไปไหนเลยเหรอก็ดีนะ หายละเรียกกลับ คือว่าเราไม่เรียกมันมาแล้วมันไม่กลับอ่ะ มันจะมีปัญหาที่กับผมเอง ปัญหาผมจะเกิดขึ้นนะครับ ตีสอง หายไปแล้วก็ยังไม่กลับมา คือทุกคนดูให้ครบนะ กลับมาละ ดูกล้องให้ครบตัวว่าไม่มีนะครับ Springtrap เห็นเราแล้วมันจะไม่กลับ มันจะจ้องโอ้โหเนี่ยโดนเขาแล้วน่าจะบอลลูนบอยนะ ตาย ตาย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  โดน jump scare ยัดหน้าไปหนึ่งที ว่าเฟรดดี้มาผมโดนซ้ำสอง Springtrap ตามตาย ตายผมบอกคำเดียวตาย นั่นไงไฟดำกดก่อน อันหนึ่ง ช้านะ ดูกล้อง กด อันสอง ต่อ ขณะนี้เวลาตีสามนะครับ ตีสี่ละ อยู่ไหมอยู่ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ยืนจนได้ถึงตีห้าตีหกแหละ ดีแล้ว <laughs> คืออย่าเคลื่อนไหว หาย กด ตามหาบอลลูนบอยเพื่ออะไร กดอีกไง ไปแล้วก็กดไปแล้วก็กดผมก็กดเรื่อยๆแหละ เอาดิ หายไปสิ ผมก็กดอีกอะ แต่ว่าของ Freddy 3 ผมถือว่าดีนะ เพราะคือแบตเตอรี่ไม่มีวันหมด แค่เราต้องจัดการตัวโปรแกรมมาเองนะครับ ว่ากล้องพังอะไรพังนะครับ ต้องเช็คให้เรียบร้อย นั่นไงพังละ 2 ตัวเนี่ย ใช่ไหม 2 ตัวและ2 ตัว ตีห้าแล้วตีห้า นั่นไงหาย ล็อก มาได้ไหม มาไม่ได้หรอกแหละ ผมกันไปแล้ว ผมปิดช่องลมแล้วครับ คุณพนักงานเก่า หายไปแล้ว กดอันหนึ่งไป ผมปิดช่องลมแล้วนะ คุณต้องคลานกลับที่เดิม นั่นไง ชนะแล้วเว้ย ชนะแล้ว ชนะแล้วครับ ว่าจะชนะ รอนานเหมือนกันนะเนี่ย ให้มีมินิเกมเหรอ ผมมีมินิเกมท่านผู้ชม เล่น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 ต่อเลยเล่นต่อ มินิเกมกระโดดลงไป ไม่ว่าขึ้นไปข้างบนมันจะเกิดอะไรขึ้นอะ เสียดาย เสียดายท่านผู้ชม ผมไม่ได้ไปกดไง ก็คือมันขึ้นไม่ได้เว้ย นี่ติดกำแพง <laughs> โอ้ย ไปไม่ได้เว้ย คือมีอย่างเดียวที่ผมทำได้คือต้องโหลดเกมลบใหม่ <laughs> ต้องลบเกมโหลดใหม่ ไม่ใช่โหลดเกมลบใหม่ <laughs> ก็พอดีอะ เปลืองพื้นที่ตาย มันก็เหมือนกันนั่นแหละ วันต่อมา วันต่อมา วันที่3 ซิวซิว จะตายโชว์ให้ดู มาละ มาละ มาแล้วจ้า มันมาตั้งแต่ตี 12ฮะทุกคน เอาผมเรียกกันไปหน้าห้องน้ำดูดิ ไปไหม ไป ก็มา ทาง 9 ทาง 8 กล้องตัวที่ 8ใช่ เอาหาย นั่นไง นั่นไง เล่นผมละ <laughs> เล่นชุดใหญ่ด้วย กล้องหาย ไม่ใช่กล้องหาย กล้องพัง ตีหนึ่ง ตีหนึ่งแล้วทุกคน มาละ กล้องพังกดไว้ก่อน ทางออก กดไว้ก่อนครับ เราไม่ต้องรีบนะ ดีไม่ดีตายตีหนึ่ง เยี่ยมเลยนะ ตายตีหนึ่งอะ ว่ามันอยู่ในช่องลมผมก็ตายด้วย เพราะมันจะมาฝั่งข้างอย่างเงี้ย ทาง 10 4 3 2 ก็ห้องผม เอ้ย ไม่ทัน โอ้ ก็ ผมว่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ดูคนละ1ชั่วโมงนะครับ ต่อคลิปนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย